สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบพ้อกับเมนูของน้องสลา สาวสมพิศน้อย หรือว่าหนูพิศนั่นเองจ้า หนูพิศมีต้มไก่บ้านจ้า ต้มไก่บ้านแซ่บๆ ของเฮามื้อนี้ มีตำพริกสดๆ นำจ้า ตำพริกดิบจ้า โขลกคั่วแล้วก็เอามาตำจ้า ขอบคุณป้าๆ พี่ๆ น้าๆ น้าอาทุกคน อยู่ไกลอยู่ใกล้ที่เข้ามารับชมเนาะจ้ะ คือกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณจากใจจริงเลยจ้ะ มื้อนี้หนูพิศก็ได้ต้มไก่บ้านจ้า ทำเองจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณที่ส่งกำลังใจมาให้เนาะจ้ะ บ่ว่าจะเป็นคลิปใดกะคอมเมนต์ดีๆ เนาะจ้ะ ส่งกำลังใจให้หนูพิศได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะจ๊ะ ขอบคุณทุกการรับชมมากๆ เลยจ้า มื้อนี้มารับชม มารับกิน มากินต้มไก่นำน้องสาลาเลยจ้า น้องสาลาต้มไก่บ้านจ้ะ ต้มไก่บ้านฮ้อนๆ ซดน้ำฮ้อนๆ แจ่วพริกดิบของเฮาจ้ะ ผักเครื่องเคียงของเฮาก็จะมีถั่วพูจ้ะ มะเขือเปราะจ้า มะเขือขาวอ่อนๆ จ้า แล้วก็จะมีฝรั่งด้วยจ้า ตบท้ายด้วยฝรั่งจ้า ฝรั่งจ้า ฝรั่งกรอบๆ แซ่บๆ ของเราวันนี้ นี่ หนูพิศขอบคุณมากๆ เลยจ้ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ วันนี้ก็มากินต้มไก่บ้านกับหนูพิศเลยจ้า นี่จ้า ต้มไก่บ้านของเราก็มีเครื่องในครบทุกอย่างเลยจ้ะ มีตับ มีเครื่องใน ตับหวานๆ เลยจ้า อยากกินตับจ้า กินตับแซ่บๆ เลยจ้า วันนี้มากินตับจ้า ตับไก่ต้มไก่ของหนูพิศแซ่บแสนอร่อยของเราวันนี้ หนูพิศทำเองจ้า ผักเครื่องเคียงของเราก็จะมีถั่วพู แล้วก็มีมะเขือเปราะจ้า นะจ๊ะ รับชม ข้าวของเราก็มีจ้า ข้าวของเราก็มี หนูพิศขออนุญาตเอาข้าวมาด้วยจ้า นี่จ้า ข้าวของเรา กินกับต้มไก่ร้อนๆ หนูพิศทำเต็มกล่องเลยจ้ะ นึ่งเต็มกล่องเลย ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกการรับชมเลยจ้ะ นี่ ข้าวของเรา ต้มไก่ของเราจ้า ต้มไก่กินกับข้าวเหนียวแซ่บๆ ของเราวันนี้ ขอบคุณพี่ๆ ป้าๆ น้าอาทุกคน แม่ๆ ทุกคนที่เข้ามารับชม คอมเมนต์ดีๆ จ้า บางคลิปก็คอมเมนต์ไม่ได้เนาะ ก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ เดี๋ยวหนูพิศก็จะตามไปคลิปต่อๆ ไปจ้า คอมเมนต์ไม่ได้ ปิดการมองเห็นแบบนี้ หนูพิศก็ขอบคุณมากๆ ที่เข้ามารับชม สำหรับคลิปนี้หนูพิศก็มีต้มไก่ แล้วก็จะมีพริกสดของเราจ้ะ ตำพริกสดของเรา แซ่บๆ วันนี้ เจอกันคลิปใหม่นะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้แวะเวียนมากินต้มไก่กับหนูพิศได้เลยจ้า ว่างๆ หนูพิศไปทักทายจ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์มากๆ เลยจ้ะ สำหรับคลิปนี้หนูพิศไปก่อนแล้วนะจ๊ะ หนูพิศขอบคุณมากๆ สวัสดีจ้า